สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Mirror Mirror นะคะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี นี่เป็นเดือนมกราคมนะคะ แต่ว่าอากาศยังคงหนาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแต่งหน้ารับเทรนด์หน้าหนาวกันนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ เราจะเน้นเรื่องการบำรุงผิวหน้านะคะ ดังนั้นเราต้องลงบำรุงให้ดีก่อนนะคะ อันนี้ใช้เป็นของ Benefit นะคะ ส่วนผสมที่เป็นลักษณะเป็น shea butter ก็ช่วยทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะ คือพอทาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยปกป้องจากพวกลมหนาวต่างๆนะคะพอบำรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องไม่ลืมที่จะลงครีมกันแดดด้วยนะคะ เพราะว่าตัวกันแดดเนี่ยมันจะเคลือบผิวหน้าเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบตัวรองพื้นนะคะ วันนี้จะใช้ตัวของ Revlon Color Stay อันนี้เบอร์ขาวสุดใช้ลงพวกช่วง T-zone นะคะ ต่อไปนะคะใช้คอนซีลเลอร์ลงก็พยายามลงที่จะแบบว่าปิดขอบหน้านะคะ แล้วก็เหลือในช่วงของใต้ตานะคะ ใช้ Makeup Forever สีม่วง สีม่วงเนี่ยมันจะปิดตรงช่วงที่เป็นแบบพวกเส้นเลือดเขียวๆนะคะ ต่อไปเป็นแก้มนะคะ แก้มเราก็จะใช้ Blush On เนื้อครีม Powder Pink การลงแป้งวันนี้ก็ใช้ของ Catrice ซึ่งแบบจริงๆเนื้อแป้งเนี้ยมันคือแบบเป็นเนื้อแป้งแบบ translucent เป็น loose powder มันดีตรงที่ว่าลักษณะของแป้งอ่ะมันจะมีความลักษณะเป็นมุกนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาลงอย่างเงี้ยหน้าของเราจะ glow ขึ้นมา ต่อไปนะคะใช้ eye primer ลงตรงตา มาดูวิธีเขียนคิ้วกันดีกว่า เริ่มจากตรงกลางคิ้วนะคะ คิ้วที่ดีนะคะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นคิ้วที่เวลาเราวัดเอาเอ่อเส้นตรงเนี้ยมาที่ปลายจมูกเนี้ยผ่านหางตาปุ๊บมันจะมาชนกับคิ้วพอดี ต่อไปเราจะมาใช้ฝุ่นในการเติมตรงช่วงข้างหน้า เริ่มจากหางคิ้วก่อน ถึงกลางคิ้วนะคะ คิ้วคิ้วที่ดีจริงๆคือมันควรจะเป็นแบบว่า หางคิ้วเข้มหัวคิ้วจาง ใช้ Naked สองนะคะในการแต่งตา สีวันนี้ที่เราใช้นะคะคือ Protocol นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสี Shopper จะใช้ palette ของ Arty แต้มตรงเอ่อตรงปลายตัดตรงนี้ค่ะ เวลาเราลืมตาจะเห็น ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรอะ Color Tattoo by Eye Studio ของ Maybelline New York สี Pink Glow Pink Glow นะคะ แต้มไปบริเวณตรงหัวตานะคะ ถ้าแต่งตาบนน่ะต้องมองลงข้างล่าง ถ้าเกิดสมมติแต่งตาล่างต้องมองขึ้นข้างบน ต่อไปนะคะ จะใช้ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ เขียนตรงขอบตาด้านใน เราจะไม่เขียนทั้งตาด้านบนหมดเลยนะ เราจะเขียนแค่เฉพาะช่วงแบบ ปลายๆอะค่ะ ต่อไปนะคะตัดขนตานะ ปัดขนตานะคะ ใช้ของ Maybelline จริงแล้วเนี่ยเอ่อหัวแปรงที่เวลาปัดมาสคาร่าเราเป็นแบบนี้เนี่ยคือมันดีนะ เพราะว่ามันทำให้แบบเวลาปัดแล้วมันเรียงเส้นสวย แล้วมันก็ดูไม่หนาจนเกินไป แต่ว่าทำให้ขนตายาวขึ้น ตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปัดแก้มกันดีกว่า Color Pro Brush เราใช้เป็นสีแบบชมพูนมๆ พอยของเรานะคะ อยู่ตรงที่วันนี้เราใช้ตัวไฮไลท์นะคะ ที่เป็น shimmer เนื้อละเอียดเล็กๆแบบนี้นะคะ ไลท์ตรงช่วงที่มันเป็นโหนกแก้มอย่างเงี้ย แปรงไลท์หน้าเหงาใช้เป็นแปรงตัดแบบนี้นะคะ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนของปากนะคะ ลิปโกนะคะ Color Reviver Balm นะคะของ Dior ทาอันนี้แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ ส่วนลิปสติกวันนี้เราใช้ Passion View นะคะ สีโตเกียวบลอสซัมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยไล่สีข้างๆของปากให้แบบดูมีอะไรมากขึ้นนะที่มันจะเป็นแบบสีเดียวกันหมดเลย เอาละค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีแบบโทนชมพูชมพูหวานๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใบหน้าที่โกนะคะ ต้อนรับกับลมหนาวได้ดีที่สุดนะคะ เวลาเวลาไปเดินข้างนอกนะคะ ก็จูงมือกับชายหนุ่มสักคนนึงนะคะ ก็ดูน่ารักขี้ขู่ดีนะคะ เอาละค่ะ เอ่อ ลุคนี้ ได้ประมาณนี้ โอเคไหมคะ